รีวิวสถานที่ท่องเที่ยวใน 2 นาทีครับ วันนี้ผมพามาที่น้ำตกสลัดไดนะครับ นี่ก่อนอื่นก็ต้องขึ้นรถมาแบบนี้ครับ ไม่นานนะเสร็จแล้วก็เดินเท้าประมาณน่าจะ 700 เมตรนะฮะ นี่ระหว่างทางก็จะมีหินบ้างมีทางชันบ้างนะครับ แนะนำว่าหารองเท้าที่เหมาะสมที่สามารถยึดเกาะได้นะครับ เพราะว่ามันมีทางลาดชันด้วยอาจจะเหนื่อยนิดนึง แนะนำว่าเนี่ยซื้อไม้เท้าแบบนี้นะครับที่ดีแคทลอนก็ได้นะครับ ไม่แพงมันช่วยได้เยอะเลยนะ เวลาที่เจอทางที่มันแบบว่าลาดชันมากๆ อันนี้ก็เป็นต้นไม้ที่อายุ100 ปีนะครับ สวยมากเลย นี่ครับ น้ำนี่ใสจริงๆ นี่ มาถึงแล้วน้ำตกสลัดไดครับ ก็เดินทางไม่นานแป๊บเดียวก็ถึงใครที่ชอบแนวเดินป่าก็แนะนำเลยนะครับ แต่วันนี้ผมมาช่วงธันวานะฮะน้ำเลยน้อย แนะนำว่ามาช่วงแบบหน้าฝน ผมว่าน่าจะกำลังดีนะครับ อากาศดีด้วยนะฮะนี่ ใครอยากมาท่องเที่ยวก็เชิญได้เลยนะครับ ที่นครนายกใกล้ๆกรุงเทพแบบนี้ครับ มาง่ายสะดวกสบายเป็นน้ำตกที่ผมว่าใครหลายคนก็คงจะยังไม่ค่อยรู้จักมากนักครับ ลองมาเปิดโลกดูฮะ นี่สวยงามมากจริงๆฮะ น้ำไหลจ๊อกๆเลย น้ำใสมากครับ แล้วก็น้ำเย็นมากด้วย ที่ชื่อว่าสลัดไดเนี่ยก็เพราะว่ามีพืช เป็นพืชสลัดไดอยู่ตรงนั้นนะฮะ อันนี้แถมผานางคำครับอยู่ใกล้ๆกันเหมือนกันนะครับ สวยมากเลยข้างบนเนี่ย อากาศดีครับเหมือนอยู่เชียงใหม่เลยนะครับ นี่โอ้วิวดีมากเลยครับ